โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้อยู่กับผม my sir caster เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม GTA SAN เป็น part ที่เท่าไหร่แล้วอะ part ที่หกแล้วปะไม่รู้เลยเออ part น่าจะประมาณ part ที่ห้าหรือว่าหกนะ วันนี้เราจะมาเล่นภารกิจ โอ จี กันนะฮะ ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปน้อยหน่อยก็ขออภัยด้วยเพราะผมรออุปกรณ์ใหม่ๆอยู่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไมค์ใหม่นะ แต่มันใช้ไม่ค่อยดี มันเป็นสามขีดสำหรับของมือถือ ผมก็เลยต้องไปซื้ออุปกรณ์ที่มันต่อใช้สำหรับของ พี ซี มานะฮะ มา ไม่พร่ำ เอ้า เวลาสองทุ่มโอเค งั้นเดี๋ยวกลับมาตอนเวลาสองทุ่มครับ โอเคครับ เรามาถึงเวลานี้ เอาแล้วรถ รถว่าหาย เวนเอ้ย ไม่เป็นไร ไป ไปที่ชายหาด นี่เป็นภารกิจขโมย ขโมยอะไรวะ อืม ขโมยรถตู้ แผ่นเสียงหรือเปล่า ไม่รู้ เป็นอะไรอยู่ครับ บินข้ามถนน บินยังไงล่ะ ดีเจ มาแบบเป็นมิตร แต่ไม่เป็นมิตร ไม่ใช่มิตรภาพ แต่เป็นมิตรฉาชีพ
What's up?
มา
Just looking for some fun.
yes
Well, why don't you come and dance?
มาเลย มาเลย ภารกิจนี้ง่ายกว่าภารกิจรถเต้น ซึ่งภารกิจรถเต้นมันก็ง่ายแหละ
What's up?
Just hanging out, you know.
Well, why don't you come and dance?
อืม
Yeah, for sure.
Let's see what you got.
มาเลย เดี๋ยวเสียงมันติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวผมขอกอให้คลิปมันเร็วๆไปเลยแล้วกันนะ
You got some moves, wanna come and chat?
Yeah, for sure. That sounds nice.
Let me take you into my office.
ไปแล้วครับ มาแล้ว ตัดนิ้วน้องใส มาในโหลดองเพื่อเป็นของขวัญวันวิวาห์ ไปแล้ว ไปครับ ตอนนี้เราต้องเอาไปที่ ที่ใดสักที่หนึ่ง เฮ้ย ซิ่งรถไปเลย จังหวะนี้ขโมยเครื่องเสียงนะครับ นี่เพิ่งเริ่มได้หกนาทีเองแล้วเนี่ย น่าจะเอาไปส่งที่ตรงที่ ตรงนั้นคือที่ไหนวะ สถานีดับเพลิง อ๋อ เป็นลานจอดรถใหญ่ๆฮะ คล้ายๆกะลาด กะลาดก็คือโรงจอดรถ อ๋อไม่ใช่ อ้าย ภารกิจ โอ จี สำเร็จไปหนึ่ง ไป เดี๋ยวผมขอไปตรงนั้นก่อน ตรง โอ จี เจอกันตรงนั้นนะ โอเค ถึงแล้ว เข้าไปเลย อันนี้เป็นภารกิจตรงไหนอะ สเตลหรือเปล่าวะ mad dogg mad dogg ใช่ น่าจะเป็นภารกิจ stealth ฮะ ภารกิจนี้คือสุดยอด ผมชอบมาก เป็นภารกิจหนึ่งที่ โอ้ นี่มันตำรวจ ไม่ได้ ห้ามชนตำรวจ ห้ามติดดาว ถ้าเกิดเราติดดาวแค่หนึ่ง
What's your poison?
ดาวนี่คือเราจบเลยนะ
Grin or gin?
ไปทางนี้ได้อยู่ มันจะมีทางขึ้นหรือเปล่า โอ้ มันไม่มีทางขึ้นให้เราเลยหรือไง ไม่เป็นไร เราเป็นยอดมนุษย์เราวิ่งกันไปได้ <laughs> เป็นไงเราซีเจคือยอดมนุษย์ พี เจ เลยนะฮะ ไปเลย เข้าไปที่ เราจะเข้าไปในบ้านของ mad dogg ด็อกเตอร์ อุ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย เจ็บ ประตู อ๋อ นี่ เออ เราต้องเข้าไปเก็บเหมือนจะเป็นหนังสือ Blue Book เอ็ดอิน มันอยู่ไหน ในนี้ ในห้องนี้ ห้อง ออดิโอ นี่ ห้องสตูดิโอ อะไรสักอย่าง โอเค ปาดแม่งเลย โอ้ เราต้องฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าเหรอ เราเข้าไปในมุมมืดจะไม่เป็นไร เข้าไป เฮ้ย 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 ไม่นะ ไม่นะ ไม่ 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 โอเค ดีละ ดีนะ มันตกน้ำไปก่อน เฮ้ย ศพกระเด้ง เราอยู่ตรงนี้ เราไปไหน เข้าไปมุมมืด เข้าไป มันอยู่ตรงไหนอะตอนนี้ มาแล้ว มันมาแล้ว เริ่มมาแล้ว อืม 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 โอ้โห เป็นการสเตลที่แนบเนียนมาก ไม่มีใครเห็นเลยจริงๆ <laughs> ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้เราไม่ต้องฆ่าก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าผมต้องเก็บงานให้หมดครับ เก็บ เก็บงาน เก็บงาน มันตรงนู้นจะมีอีกหนึ่ง มีเกาะให้เราตรงนี้ โอ้โห เลือดเราก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ อืม เสร็จ ได้ทั้งหมดมาแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย แต่แล้ว หลบก่อน อืม ไม่เป็นไร เป็นปืนเก็บเสียง <coughs> แนบเนียน แทงมันสิวะ นี่ ขอละ เลือดสเตล เป็นการสเตลที่แนบเนียน เฮ้ย มันเห็นเราแล้วตัวนั้นอะ เฮ้ย ยัง ยัง นี่ สุดยอด ตรงนี้มีหนึ่งตัวกำลังเดินมา เฮ้ย สองนัด อืม นี่ไง อย่ามายุ่งกับพี่น้อง เป็นภารกิจ stealth ที่ไม่ stealth เลย แบบลุยเดือด คลิปนี้สั้นหน่อยนะฮะ ขออภัยด้วย เพราะผมไม่อยากทำยาว ตรงนี้มีจักรยานให้เราหนึ่งกระบอก เฮ้ย จักรยานไม่ใช่กระบอก หนึ่งคัน ตรงนี้ก็มีทางขึ้นนี่หว่า นี่ก็ไม่มีทางขึ้นฮะ ก็ว่าอยู่มันมีทางขึ้น อ๋อ อุ้ย โง่จริง ก็เรื่องหาดของ mad dogg ไปเลย โอเคฮะ วันนี้เรามาทำแค่สองภารกิจก็โอแล้วสิบนาที ขอให้มีคลิปลงในวันก็พอ ไม่ต้องการอะไรมาก วันนี้วันเสาร์ คลิปนี้อาจจะลงวันจันทร์แต่มันปัญหาเยอะหน่อยช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปน้อยหน่อยเพราะผมต้องรออุปกรณ์ใหม่นะ ไม่ว่ากัน ถึงลงเยอะไปก็ไม่มีใครดูหรอกไอเวนเอ้ย <laughs> คนดูน้อยชิบหายเลยไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนกำลังรุ่งอะครับ ตอนนี้เละแล้วครับ ไม่ได้ทำนาน
Hey, Loc, I got what you wanted. Holmes, you ice cold, dude.
โอ้
Hey, I'll catch you later. Peace, homie.
เฮ ต่อเลยไหม ไม่ต่อครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปแค่นี้ก่อนนะ โอ้ยหมา ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ เอ้ยอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ อ่า ผมไปดูหลังบ้านมาคนที่ดูที่ยังไม่ติดตามเนี่ยเยอะมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในช่องเนี้ย โอเคครับ คลิปนี้บายบาย